วันนี้ลูกหลานจาวยองปรารถนาตี้ว่าจะฟื้นฟูฮักษาศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลไท บ่ใจ้เทศกาลเมืองนะ เมืองนี่มันหมายถึงคนล้านนาเมื่อ 700 ปี๋เนาะ แต่ไทนี่มันหมายถึงไต ตี้ว่ามีอายุมาหลายพันปี๋แล้วนะครับ แต่ว่าคนยองเนี่ยอพยพจากเมืองยองเนี่ยมาอยู่ในละปูนเนี่ยได้ 220 ปี๋นะครับ
กรรมใด ก๋านกระทำใด ตี้ได้กระทำลงไป ขึ้นตี้ต่ำย่ำตี้สูง จะโดยความตั้งใจ๋ หรือบ่ตั้งใจ๋ก็ดี หมู่ลูกหลาน แล้วก็คนตี้มาดำโหวันนี้ ขออภัย ขอสุมาคารวะ ขอสุมาคารวะท่านตังหลาย ตี้อยู่ ณ ที่นี้ แล้วก็ขอพรตวยนะเจ้า